ทุกคนเคยมีข้อสงสัยกันไหมคะว่าทำไมราคาทองคำไทย และราคาทองคำโลกจะมีการปรับเปลี่ยนที่ไม่เหมือนกัน วันนี้จะพาทุกคนมาไขข้อสงสัยกันค่ะ Oh my god ราคาทองคำจริงๆแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งราคาทองคำในประเทศไทยนะคะ จะอ้างอิงจากราคาสมาคมค้าทองคำนั่นเอง แต่ทุกคนก็จะมีข้อสงสัยนิดนึงแล้วว่า แล้วทำไมตัวเลขของราคาทองคำในประเทศไทย และตัวเลขของราคาทองคำโลกจึงมีราคาที่ไม่เหมือนกัน เราต้องมาเริ่มกันที่ราคาทองคำโลกก่อนนะคะ ซึ่งราคาทองคำโลกค่ะ จริงๆแล้วจะอ้างอิงตามหลักสากลค่ะ ก็จะอ้างอิงจากทั้งข่าวการเมือง ข่าวสงครามต่างๆนะคะ รวมไปถึงข่าวเศรษฐกิจต่างๆค่ะ หรือเป็นราคาที่มาจากตลาด Gold Spot นั่นเอง ซึ่งตลาด Gold Spot ค่ะ จะเป็นตลาดที่นักลงทุนทั่วโลกเลย นิยมมาซื้อแล้วก็ขายทองคำกันนะคะ โดยซื้อขายกันผ่านทั้งสัญญาหรือว่าใบรับประกัน โดยจะไม่มีการส่งออกทองคำนั่นเองค่ะ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จึงเป็นที่นิยมต่อการซื้อขายทองคำในตลาด Gold Spot มากๆ ซึ่งราคาทองคำจะมีหน่วยเป็นดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำ Gold Spot ก็คือ ราคาทองคำมักจะถูกใช้เป็นหลุมหลบภัยทางการเงิน ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะคะ ในช่วงวิกฤตต่างๆ หรือช่วงที่มีเกณฑ์จะเกิดสถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมือง หรือสงครามต่างๆ ก็จะส่งผลให้ราคาทองคำมักดีดตัวขึ้น เพราะนักลงทุนส่วนมากจะหันไปให้ความสนใจกับทองคำแทน เนื่องจากคนส่วนใหญ่จะเห็นว่าเงินหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆที่ถืออยู่มีความผันผวนนั่นเองค่ะต่อมาค่ะ นั่นก็คือราคาทองคำในประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งราคาทองคำในประเทศไทยนะคะ ก็จะมี สาม องค์ประกอบหลักๆเลย นั่นก็คือราคา Gold Spot สอง ค่ะ นั่นก็คืออัตราการแลกเปลี่ยน และ สาม ก็คือค่าพรีเมียม หรือว่าค่าดำเนินการในการส่งออกหรือว่านำเข้าทองคำนั่นเองค่ะโดยราคาจะออกมาเป็นหน่วยบาทไทยต่อน้ำหนักทอง หนึ่ง บาทค่ะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างทองคำในประเทศไทยและทองคำโลก โดยแท้จริงแล้วความบริสุทธิ์ของทองคำในประเทศไทย และทองคำที่อยู่ในตลาดโลกจะมีค่าบริสุทธิ์ที่แตกต่างกัน ทองคำที่มีการขายอยู่ทั่วโลกจะมีค่าความบริสุทธิ์สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือในรูปแบบของทองคำที่หลายๆคนจะเรียกกันว่าทองคำ ยี่สิบสี่ เค นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นทองคำที่มีความบริสุทธิ์มากใน หนึ่งหมื่น ส่วน และอาจจะพบสิ่งแปลกปลอมได้เพียงแค่ไม่เกิน หนึ่ง ส่วนเท่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะ ทองคำที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมีความอ่อนตัวมาก จึงไม่นิยมมาทำเป็นเครื่องประดับหรือว่าทองรูปพรรณ และเมื่อมีการนำทองคำเข้ามาในประเทศไทยก็จะมีการเพิ่มโลหะอื่นๆเข้ามาด้วย เพื่อความแข็งแรงและมีความทนทานมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะง่ายต่อการขึ้นรูปหรือว่าการทำลวดลายต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เช่น ทองแดง นาค และเงิน ซึ่งจะมีมาตรฐานความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นทองคำในรูปแบบของทองรูปพรรณที่มีความนิยมซื้อขายกันในประเทศไทยนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นทองคำมาตรฐานของประเทศไทย หรือทองคำแท่งและทองรูปพรรณที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ทำไมต้องนำเข้าทองจากต่างประเทศ หนึ่งเลยค่ะ เหมืองทองที่มีอยู่ในประเทศไทยนั้น ที่จริงแล้วเป็นเหมืองทองของต่างชาติ และสอง เนื่องจากในประเทศไทย ยังไม่มีโรงงานหลอมทองที่ได้การรับรองจากมาตรฐานสากล ทองคำที่ถูกขุดขึ้นมาในประเทศไทยก็จะต้องถูกส่งออกไปหลอมให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต่างประเทศอยู่ดี ราคาจากสมาคมค้าทองคำก็จะมีด้วยกัน สอง ประเภทค่ะ หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือทองคำแท่งนั่นเอง ซึ่งทองคำแท่งจะมีค่าความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่จะมีการเรียกเก็บเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือค่าบล็อกนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ นั่นก็คือทองรูปพรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งทองรูปพรรณก็จะมีค่าความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ สำหรับทองรูปพรรณค่ะ จะมีการเรียกเก็บเพิ่มเติม นั่นก็คือค่ากำเนิดนั่นเอง ซึ่งค่ากำเนิดในแต่ละลวดลายก็จะมีค่ากำเนิดที่มากหรือน้อยแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละลายนั่นเองค่ะ ดังนั้นการซื้อขายทองคำในตลาด Gold Spot เราจะไม่ได้รับเป็นทองคำแท่งที่ถูกส่งตรงมาที่บ้านนะคะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสที่สูญหายได้สูงค่ะ แต่ว่าเราจะได้รับมาในรูปแบบของเอกสารใบสัญญาแทนค่ะ แต่หากเป็นการซื้อขายทองคำในประเทศไทยค่ะ ก็จะเป็นการซื้อขายทองคำแท่งที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆแฝงอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นสาเหตุนะคะว่าทำไมราคาทองคำในประเทศไทยและต่างประเทศมีราคาที่ต่างกันค่ะเป็นกันบ้างคะวันนี้ก็ได้ไขข้อข้องใจแล้วนะคะ ในเรื่องของราคาทองคำในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ในเรื่องของอะไรอีกสามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Oh My Gold